ครับผมก็อยู่กับสอจอรีวิวนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องไอ้ projector ตัวมินิมอลนะครับ ตอนนี้ นะ ให้ลูกค้าชมนะครับ พอดีว่า ลูกค้าขอภาพหลายๆมุมผมจัดเป็นคลิปให้เลยแล้วกัน test ให้ดูเลยนะครับ โมเดลตัวนี้อ่ะ เสียบกับ power bank ได้นะครับ เปิดกล่องออกมา ตัวนี้นะครับเขาก็จะมีอะไรบ้างเอ่ย มีสายอัค นะครับไปฉายภาพรุ่นเก่านะ แล้วก็ มีตัว projector นะครับ แล้วก็มีคู่มือ นะครับที่อ่านไม่เป็นเหมือนกัน มันเป็นภาษาจีน ภาษา จีนล้วนๆหรือเปล่า อ๋อชึบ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 อ๋อ มีปากีสอยู่นะครับ มีภาษาอังกฤษอยู่ โอเค นะครับ นี่ก็ใช้ไฟบ้านหรือ power bank ก็ได้ นะ นะครับ เขาก็มีวิธีการต่อเขาอยู่นะ การต่อการเปิดการเสียบต่างๆนะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค อันนี้เดี๋ยวผมเสียบ test อะแดปเตอร์ของผมเองให้ดูก่อน นะครับ ใช้ ห้าโวลต์นะครับ อย่าใช้เกินนะ เดี๋ยวมันพัง เขาสเปคมา ห้าโวลต์นะครับ ขอทำการเสียบ ด้านข้างนะครับ อ้อลืม ลืม ลืมให้ดูรอบมุม โอเคไหม ไม่มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีแต่ช่อง เอส ดี card ช่องเสียบปลั๊ก ช่องสาย ยู เอส บี เสียบหูฟังหรือลำโพงนะครับ แล้วก็ตัวไฟเข้านะ ด้านล่างก็ตั้งฉายกับขาตั้งกล้องได้นะครับ เสียบพวก power bank นะครับ อ่าก็ได้ ห้าโวลต์ สองแอมป์ นะครับ อย่างนี้ ยู เอส บี โอเค หน้าเลนเป็นยังไงบ้าง ใส่กิ๊กกิ๊ก นะครับ เพราะของยังไม่ใช้งาน เทสเฉยๆว่าติดหรือเปล่านะครับ โอเค เรามาเสียบไฟ อืม จึกเข้าให้ นะครับ แล้วก็ทำการเปิด ออน สายผมน่าจะไม่ดี เดี๋ยวผมเปลี่ยน ยู เอส บี แป๊บนึง เปลี่ยนเป็นเส้นสีดำแทน ยู เอส บี ผมก็ นะ อ่า ยู เอส บี ที่ดำปึ๊บ เสียบแล้ว กดเปิด ครับ จะมีไฟฉาย เข้ากำแพงนี้ อืม ใหญ่ขนาดไหน ก็เราก็ถอยเอา อ่ะ ก็อยู่ที่แสงไฟนะ นี่ขนาดนี้เปิดไฟนะครับ อันนี้ถ้าปิดไฟนะ ก็ชัดขึ้นมาหน่อย ก็เยอะอยู่นะ อ่า เออฮะ นะครับ ใหญ่ขนาดไหนเหรอ เดี๋ยวนะ เอ สี่ เอ สี่ กระดาษ เอ สี่ นี่คือกระดาษ เอ สี่ นะครับ กระดาษ เอ สี่ นี่คือแผ่นกระดาษ เอ สี่ นะ อืม นะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ เกินทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วอยู่ แล้วก็พกพา มันเป็นแบบพกพานะครับ อืม ตัวเล็กนี้ อ่า เปิดข้างหลัง ยิ่งก็ยิ่งใกล้ก็ยิ่งชัดอะเนาะ มันก็ไม่เชิงอ่ะ อยู่ที่เราปรับ โอเค อ่า วิธีเสียบ แล้วก็เอาโทรศัพท์เรามา โทรศัพท์เรา นะครับ โทรศัพท์เรา เอ่อ เดี๋ยวผมเอาสาย ยู เอส บี Type C มาแป๊บนึง อ่ะ เมื่อเราได้ Type C แล้ว เราก็เอาสาย เสียบเข้าหลังเครื่อง ข้างเครื่อง แบบนี้ แล้วก็เอาโทรศัพท์ สายโทรศัพท์เสียบเข้ากัน จึ๊กก็ให้ เขาก็จะบอกทิปขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็ทำตาม อุปกรณ์โมบายสูตร โหลดแอป ตามที่เขาบอก เขาก็จะบอกเราตลอด Abnormal connection please confirm Return app ก็คือไอแอป streaming เขานั่นแหละนะ Mirror Link แล้วก็ติดตั้งปกตินะครับ ก็ทำการ เสียบเข้ามาอีกรอบหนึ่ง จึกเข้าให้ เขาก็จะถามให้เราฉายภาพแล้วก็ตั้งค่าเริ่มต้นตกลง นะครับ เราเริ่มใช้ปุ๊บ แอปก็จะมาฉายอย่างนี้นะครับ เอาล่ะ เรามา test YouTube กันดีกว่า สมมติเราดู YouTube ดูหนังสักเรื่อง เอ เอ เอานี่เลย Spider-Man Fight Mysterio เสียงลำโพงก็จะออกอยู่นี่อยู่นะ ผมไม่ได้ต่ออัก นะครับ ก็อยู่ที่เราปรับ
Wow, Peter. Wow. I thought we were close. Fury always had to die, but not you. Stop hiding back! I tried to help you walk away.
เราลอง เปิดไฟสิ
Now you're making me do this.
ก็จะจางหน่อยนะครับ
You told me
ขอที่ เปิดที่มืดๆ
you were just a kid. You told me you wanted to run after that girl.
<laughs> ปิดเสียงก่อน โดนลิขสิทธิ์ นะครับ